Nerd Review.
Try this!
Dad, those are too hot.
I love hot food.
You see? He likes it.
สวัสดีครับทุกคนครับเนิร์ดด้านะครับ วันนี้เรากลับมากันกับ Nerd Review นะครับ วันนี้ก็แน่นอนอย่างที่เห็นปกหน้านะครับ เราจะมาคุยถึงภาพยนตร์เรื่องล่าสุดจากดิสนีย์ในส่วนของแอนิเมชันงานอีกหนึ่งงานที่เกิดขึ้นจากการรังสรรค์ของทีมงานของ Pixar Studio นะครับ ที่เรียกได้ว่าสร้างหมุดหมายสำคัญในวงการแอนิเมชัน animator นะครับ ก็แน่นอนหลายๆคนคงจำได้ไปถึงสมัย Toy Story ใดๆนะครับ A Bug's Life อะไรอย่างเงี้ยนะก็สร้างมาตรฐานของงาน animator แบบ ทรี ดี ขึ้นมานะครับ แล้วก็กลายเป็นสิ่งที่เราเห็นกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะครับ พัฒนานู่นนี่นั่นมาเรื่อยๆนะครับ ก็ความสมจริงก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของทาง Pixar Studio นะครับ ที่ชื่อว่า Elemental นะครับ ที่ว่าโดยโครงสร้างของเนื้อเรื่องแล้วอ่ะมันก็มีความเป็นหนัง High Concept อยู่นิดๆนะฮะ High Concept คืออะไร High Concept มันคือหนังที่แบบว่ามันอาจจะมีพล็อตดั้งเดิม หรือมีโครงสร้างที่คล้ายๆกับสิ่งที่เราเคยดูมา แต่เปลี่ยนองค์ประกอบของตัวละครหรือองค์ประกอบของอะไรบางอย่างในภาพยนตร์เรื่องนั้นๆนะครับ แล้วก็หยิบให้มันกลายเป็นเหมือนกับสิ่งที่เฮ้ยมันมีมุมของความครีเอทีฟขึ้นมา ตีความที่มันแตกต่างไปจากเดิมอะไรอย่างนี้นะครับ Elemental ถ้าเกิดจะให้เทียบโดยโครงสร้าง ผมก็จะพูดว่าคล้ายๆกับตอนที่เรารู้สึกว้าวกับการที่ดูซูโทเปียของทางดิสนีย์นะครับ เมื่อราวๆน่าจะ เจ็ด ปีหรือ แปด ปีก่อนหน้านี้นะฮะก็เอาสัตว์ที่พูดได้นะครับ มีอะไรวะมีปฏิสัมพันธ์ในเชิงสังคมมาเล่าเรื่องเกิดสถานการณ์นู่นนี่นั่นสนุกสนานนะครับ Elemental ก็คล้ายๆกันนะฮะแต่เอาสัตว์เปลี่ยนมาเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าทั้งสิ่งที่มีตัวตนจริงๆ กับสิ่งที่เหมือนถูกเปรียบเทียบในเชิงนามธรรม ถูกเปรียบเทียบในเชิงของคติอะไรต่างๆใดๆนะครับที่เขาก็เรียกกันว่าดินน้ำลมไฟนะครับผมนี่คือส่วนของสิ่งที่เป็น High Concept ของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับที่จะเล่าเรื่องราวของหนุ่มสาวคู่หนึ่งนะฮะที่ชื่อว่าเอมเบอร์และก็เวดนะครับเอมเบอร์เป็นสาวไฟแรง มีกิจการของครอบครัวที่เธอต้องเป็นทายาทนะครับที่มีสิทธิ์ในการที่จะได้รับโอนกิจการดังกล่าวมาจากพ่อของเธอที่ก็ถือว่าใกล้วัยที่จะเกษียณแล้วนะครับก็เป็นความที่ว่านางเป็นลูกคนเดียวเนาะมันเหมือนกับสิ่งที่นางมองว่าเออพ่อมอบหมายไว้แล้วก็คงจะต้องเป็นหน้าที่เธอต้องขึ้นมาดูแลอะไรอย่างนี้นะครับในขณะที่เวทเจ้าหนุ่มน้ำนะฮะหนุ่มน้ำเนี่ยเป็นแบบผู้ชายแบบ sensitive นะฮะเป็นผู้ชายแบบโอ้ยร้องไห้ง่ายมากอะไรอย่างนี้ไหล ลื่นไปกับสารพัดสิ่งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะครับหนุ่มสาวคู่นี้นะฮะเกิดความอารมณ์แบบเหมือนกับลิ้นกับฟันล่ะเนาะพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่เออมีความห้ามๆกันนิดนึงนะฮะแต่สุดท้ายแล้วก็ด้วยความอะไรสักอย่าง something ที่มีคล้ายๆกันทำให้สองคนนี้คลิกกันและก็เกิดความรู้สึกดีๆต่อกันนะครับและก็จะนำพามาสู่การพัฒนาสายสัมพันธ์ที่ยืนอยู่บนความคู่ขัดแย้งแบบโรมิโอแอนด์จูเลียตแกเป็นไฟฉันเป็นน้ำเราอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับอ่ะก็นี่คือ Elemental นะครับก็เกิดถามว่าโดยส่วนตัวผมหลังจากดูเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงนะครับเป็นหนัง high concept ที่คอนเซปต์เอามาเล่นเป็นเรื่องเป็นราวแล้วน่าสนุกนะครับใช้คำนี้ก่อนว่าน่าสนุกนะครับแล้วผมก็รู้สึกว่าช่วงแรกๆของหนังเองอ่ะก็เหมือนกับค่อยๆเขาเรียกว่าเป็นการไล่เรียงองค์ประกอบก่อนเนาะว่าโอเคให้เราได้เห็นเมืองแห่งธาตุเมืองของการที่ สาม สี่ อย่างดินน้ำลมไฟต้องมาอยู่ร่วมกันเขาอยู่กันยังไงนะครับก็เกิดความแบบภาพแบบอ้าแน่นอนว่าความปกติแล้วก็คือเมื่อมันเล่าเรื่องอะไรที่มันมีความเป็นเมืองใหญ่มันก็ต้องทำให้มันดูใหญ่นะฮะซึ่งก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำให้มันเป็นอะไรแบบนั้นนั่นแหละภาพงานก็ยังคงเป็นมาตรฐานความสวยงามที่ Pixar เสกสรรให้เรามาเป็นปกติอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้อง complain ในส่วนนี้นะครับส่วนไอสิ่งที่มันยิบย่อยนะครับในแง่ของการเอาองค์ประกอบเกี่ยวกับดินน้ำลมไฟเอามาเล่นอะไรเงี้ยมันก็มีมุมที่คิดได้สนุกมีมุมที่ค่อนข้างจะอิงกับความวิทยาศาสตร์พอสมควรนะครับอาจจะมีบางอย่างที่มันดูโอเวอร์ไปนิดนึงแต่ก็เข้าใจได้แหละว่ามันเป็นหนังแอนิเมชันเนาะอะไรเงี้ยจะไปคาดหวังความสมจริงแบบเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงจะไม่ใช่หรอกก็เป็นอะไรที่น่ารักดีนะครับโดยคอนเซปต์นะครับแต่เมื่อเอาคอนเซปต์พวกนี้เอามาผูกโยงกับเนื้อเรื่องแล้วผมพูดตรงๆเลยว่ามันยังมีความประดักประเดิดอยู่ในการที่จะนำเสนอตัวละครที่ค่อนข้างมีวัยเป็นผู้ใหญ่ก็คือทั้งตัวเอมเบอร์เองตัวเวดเองที่ก็มีอาชีพการงานค่อนข้างจะโตมาเป็นเกินวัยรุ่นมาระดับหนึ่งแล้วแล้วประเด็นคืออ่ะมันมี part เนื้อเรื่องของทางเอมเบอร์เองที่ต้องมาแบกรับหน้าที่ซึ่งก็ไม่เคยตั้งคำถามตัวเองว่าเอ๊ะที่ผ่านมานางอยากทำมันจริงๆหรือเปล่าหรือเป็นเพราะแค่ว่าพ่อนางอยากจะฝากฝังให้นางดูแลกิจการนี้ที่พ่อเธอสร้างขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นมุมที่เราคิดว่าถ้าเกิดหนังไปเน้นหรือหนังไปพยายาม building up ในเชิงความสัมพันธ์ที่เป็นคู่ขัดแย้งในมุมของพ่อกับลูกในแง่ของความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้เนื้อเรื่อง part เนี้ยมันมันมีความ strong ขึ้นดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแต่หนังอ่ะมันก็ถูกกดเอาไว้ด้วยความที่มันค่อนข้างจะยืนพื้นในการที่ให้เด็กดูแล้วเข้าใจง่ายนะครับตรรกะไม่ต้องคิดอะไรซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายอย่างที่บอกองค์ประกอบตัวละครเนี่ยมันเอื้อให้พูดถึงคนที่เป็นผู้ใหญ่จะเข้าใจได้ง่ายแต่ดันอยู่ในตรรกะโครงสร้างของภาพยนตร์ที่มีความเอาใจเด็กนะครับซึ่งอันนี้เป็นปัญหา ที่ต้องพูดตรงๆว่าผู้กำกับปีเตอร์ซอนเนี่ยเขาเคยทำกับภาพยนตร์เรื่องก่อนหน้ามานี้ที่ทำกับ Pixar ใช้กันก็คือ The Good Dinosaur ซึ่งมันมีหลายๆองค์ประกอบที่มันสามารถผลักดันให้กลายเป็นเนื้อเรื่องที่มันมีความเป็นผู้ใหญ่ได้นะแต่มันติดอยู่ในความที่แบบว่ามันต้องดูเพื่อเอาใจเด็กมันเอาตัวละครเด็กเข้ามาเป็นตัวละครโดดเด่นอีกตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเลยทำให้มันหนังมันไม่สามารถพัฒนาตัวเองไปสู่สิ่งที่ทำให้ผู้ใหญ่ enjoy ได้ซึ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ Elemental เนี่ยช่วงครึ่งแรกอ่ะเจอประมาณนี้นะฮะแต่พอครึ่งหลังเนี่ยเออมันค่อนข้างจะถ่ายเทน้ำหนักมาความซีเรียสขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแต่ก็ยังเป็นความซีเรียสที่เรารู้สึกว่ามันมันยังอยู่ใน pattern ที่เราค่อนข้างจะอยากได้มากกว่านี้อยู่อยู่เหมือนกันนะฮะก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายในสิ่งที่หนังมันสามารถผลักดันมาได้แค่ประมาณนี้นะครับส่วนในมุมของพ่อหนุ่มน้ำเนี่ยก็ค่อนข้างจะติดความแบบถูกสร้างตัวละครนี้ให้มันมีความเป็น comedic อะจัดไปหน่อยจนทำให้เรารู้สึกว่าส่วนเนื้อเรื่องที่มันควรจะเป็น dramatic ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะเบาเบาโหยงเลยแหละเบาโหยงจนเรารู้สึกว่าเสียดายเสียดายองค์ประกอบที่ว่าโอเคคู่กับน้ำกับไฟเนี่ยมันสามารถเอามาเล่นประเด็นในแง่ของความแตกต่างกันได้เยอะแหละแต่หนังมันยังขาดมุมของการคิดต่อยอดอะไรบางอย่างให้มันไปได้ไกลกว่านี้ได้ลึกกว่านี้ซึ่งก็ทำให้หนังเรื่องนี้ก็อาจจะให้คะแนนในแบบที่ หกจุดห้า เต็ม สิบ ก็คือเพลินไหมเพลินมีอะไรที่เราโอเคกับมันบ้างก็แน่นอนแง่แง่คอนเซปต์แง่ของลูกเล่นที่เอามาใช้ในภาพยนตร์รวมถึง part เรื่องช่วงท้ายๆที่มันก็สนุกขึ้นมาอะเนาะแต่มันก็ค่อนข้างจะใช้เวลานานกว่าเราจะรู้สึกสนุกกับหนังได้จริงๆอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับกับ Elemental นะครับแต่ในส่วนของคนที่เป็นแฟน Pixar กันมานะครับถ้าเกิดใครที่แบบว่าตาม Pixar กันมาสุดๆก็ตามกันต่อนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าจะเป็นโปรแกรมสำหรับทุกคนในครอบครัวได้นะครับผมใช้คำนี้แล้วกันว่าผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้ enjoy เท่าเด็กแต่ขณะเดียวกันเมื่อผู้ใหญ่พาเด็กไปดูและเด็กดูจบก็อาจจะได้แนวคิดอาจจะได้ความรู้สึกอะไรบางอย่างมาบอกเขาได้ว่าเอ้ยตัวละครเอมเบอร์เนี่ยเขาเจอภาวะแบบนี้เขาคิดแบบนี้เขามีความแบบโคลงเคงแบบเนี้ยมันเกิดมาจากอะไรอะไรคือเงื่อนไขอะไรเงี้ยซึ่งก็เฮ้ยมันก็เป็นแนวคิดสอดแทรกที่ดีนะในมุมของการที่ผู้ปกครองพาเด็กไปดูและเด็กจะได้เรียนรู้อะไรแบบเนี้ยก่อนวัยอันควรแต่ถูกเล่าให้มันกลายเป็นสิ่งที่เข้าใจง่ายขึ้นมานะครับผ่านวิธีการของภาพยนตร์ก็ลองดูครับสำหรับ Elemental ครับฉายแล้วในโรงภาพยนตร์ครับและนี่ก็คือ Nerd Review กับ เนิร์ดด้า นะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงตรงจุดนี้นะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ